สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามต่อกะแจ๋วฟาร์ม วันนี้จะมาโชว์น้องค่ะ น้องโกโก้นะคะ เรายังไม่เคยโชว์น้องเลย ทุกคนดูสิ บอกให้จับข้าวเหนียวเองก็ไม่จับ แล้วใครจะจับให้หนูล่ะลูก นะ ดูทุกคนดู คาบข้าวเหนียวไว้นะคะ แล้วก็บอกให้จับก็ไม่จับ อ่ะ หนูก็จับข้าวเหนียวเองสิลูก ตัวอื่นเขายังจับเองเลย โอ้ย แล้วจะให้แม่จับให้แบบนี้เหรอลูก หืม หนูจะให้แม่จับแบบนี้เหรอ โอ้ย มันก็หลุดสิคะ คนเก่ง น้องตัวนี้นะคะ เป็นเพศเมีย น้ำหนักนี่จะ 5 โลแล้วค่ะ หนักมากๆ เลยนะคะ จับ จับ หนูต้องจับเองลูก <laughs> น่ารักหรือเปล่าคะ โอ้ย หนูต้องจับเองลูก เป็นไงบ้างคะ ดูหน้า อ่ะ ให้ทุกคนดูหน้าเลย เออ อะไรลูก หนูจับเองกินเองค่ะ แม่ไม่จับให้ ทุกคนดู ความน่ารัก ความขี้อ้อน สีนี้เรายังไม่ค่อยโชว์นะคะ วันนี้เลยอุ้มโชว์สักหน่อยค่ะ พอกรุบกริบเนาะ โอเค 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 อย่างนั้นแม่พาลงบ่อแล้วลูก แม่พาลงบ่อแล้ว โอเค บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายทุกคน ลงแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ